แม่ลุงแม่ลุงว่าจั่งใดเกาะ
เด้อลูกเด้อ
อิหยังเด้อลูกเด้อ
เรียนให้มันเก่งๆเด้อลูกเด้อ
พุ่นน่ะ บ่คือไอ้บิ๊กพุ่นน่ะบ่ลูก
อืม
อืมหลานหนูก็ตั้งใจเรียนได้ยินบ่ลูก เรียนมันเก่งๆจั่งได้เป็นครู จั่งได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ยินบ่
บ่เลี้ยงเด้อ
ว้าย บ่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่สิไปเลี้ยงไผ
เอาตาย
ว้าย ถ้าก็เฒ่าแล้วเนาะเฒ่าก็เบิดแรงเนาะตอนน้อยๆพ่อแม่เลี้ยง บัดพ่อแม่เฒ่ามาก็เลี้ยงพ่อแม่นั่นตั่ว
บ่เลี้ยงเด้อ ปล่อยให้อยู่นำพี่บ่าเลย
ว้ายคือเว้าจั่งซั้นเนาะ ลูกนี่เนาะ
ดอก ดอกตัวให้ไปนำพี่บ่าเลย
ว้าย
พี่อยากกับพี่บ่าเขาไปนำ
อื้อหือ
เขาบอกความจริง
อืม
บอกความเล่น
เว้าเว้าความเล่นบ่
เออ
เออไคแน่เว้ย
ความจริง
ว้ายเว้าความจริงก็เสียใจแหล้วเนาะ
บอกความเล่น
อืม
ใครเอ๋เนี่ย
ไคแน่เว้ย
บอกความจริง
ว้ายเสียใจแล้วเว้ย
บอกความเล่น ใครเอ๋ได้ไหม
ไคแน่
นะ
เรียนให้มันเก่งกว่าหมู่ในห้องเลยเด้อลูกเด้อ
พอไพ่โง่ที่สุดในโลก
ไผล่ะ
อยู่ในห้อง
ไผล่ะ
บักโอโมอีฟีนอีเนย
บ่โง่แนวใดลูก
ก็บอกกอก
โง่จั่งใด
เขียนก็บ่เป็นให้หมู่จับ จับมือเขียนขนาดครูยังครูจับมือ
เขียนก็บ่เป็นบ่ลูก
อืม
หนูเขียนตั้งแต่น้อยๆพู้นเด้พ่อซื้อหนังสมุดหนังสือมาให้หนูตั้งแต่น้อยๆพู้น
บ่
เออตั้งแต่สามสี่ปีพู้นหนูเขียนมาตลอดเด้หนูคนเก่ง
อันเนี้ยคัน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 บ่อันว่า อันตอนนั้นอันเขามักนมแห้งบ่พอคันคันบ่เขียนอัน ก็ บ่ให้กินนมบ่พอ
อืม
เข้าฟ้าวเขียนบ่พอเขียนให้มันจบหน้าพี่คือบ่พอ
เออ เออหนูก็อยากเขียนนำลูกหนูก็เก่งนำ หนูก็กอเอ๊กอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราแต่น้อยๆพู้นติลูก
บ่
อืม
พอพอซื้อเพนหนังสือมาให้อ่านบ่
เออพ่อซื้อทั้งอันแผ่นซีดีเป็นอันกอเอยกอไก่ ซื้อทั้งสมุดซื้อทั้งหนังสือนี่มาให้หนูเขียนแต่น้อย
พอซื้อมาอีกนี่เด้อ
ๆอืมนี่โต๊ะนี่พ่อซื้อมาสองโต๊ะพุ่นตั่วนี่ซื้อมาให้หนูน่ะ โต๊ะกอไก่ขอไข่
หยุดต้นนี้บ่แม่นของแม่เหม็งซื้อ
เออตัวนี้ของแม่เมงซื้อโต๊ะที่แรกพ่อซื้อ
ต้นนี้ของแม่เหม็งซื้อ
เออนั่นล่ะ
เขาบ่แกะ
อืม
ขยันสกปรกเขาเหลือหมด
อืมบ่
แกะออกมาก็ดำปื้อๆอยู่
อืมบ่ต้องไปแกะ เรียนให้เก่งกว่าหมู่ให้หมู่ได้ให้หมู่ได้ญ้องเลยเด้อ ให้หมู่ได้มาลอกนำหมู่จั่งบ่อันนี้หมู่จั่งฮักถ้าเรียนเก่งหมู่ฮักเดะบาด
พอแล้วอันพอแล้วก็จะฟังอันโดครูครูสมคิดว่าโดนัทเขียนสวยเว้ยใช่ไหม
อือ บ่
อืมมันเขาเขาเขียนงามเอาเอาเอาให้ให้เพื่อนดูเพื่อนเด้อ
บ่
เพื่อนก็เออไปหันไปหนีสิไปไสว่าสิไปไสว่าอยู่
อืมเออ อ่าคนเก่งอันนี้อันนี้เนาะ
คัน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 เขาหล่อตัวคอยมันคอยปากเขา
บ่พ่อเชื่ออยู่ หนูบ่หนูบ่ตั๋วดอกพ่อเชื่ออยู่
เป๊ะเป๊ะเลย โดนัทเขียนสวยไหมคุณ
โดนัทเขียนสวยเว้ยเพิ่นน่ะบ่
อืม
เอาไปให้เพื่อนดูเพิ่นน่ะบ่
อืม เอาไปอวดเพื่อนเลย
หมู่ก็อยากเบิ่งบ่ลูกบาด
อืม ไปทางไหนว่าไปทางไหนว่าไปอยากเอินไปหันบอกว่าเอินไปหนีอีกใจอันไปหันเอินไปหนีเอินไปหันเอินไปหนีอยู่จะไปทางไหนว่าไปทางไหนว่าไปทางไหนว่า
บ่ อืม
ไปทางไหนย่าไปทางเอินไปอีกทุกท่านทุกท่านบางที
บ่
นี่เข้าไปทางต้น บางทีอยู่
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเรียนให้มันเก่งกว่าหมู่ให้มันได้ที่หนึ่งตลอดได้ยินบ่หมู่จั่ง หมู่จั่งบ่กล้าเว้าให้ได้ยินบ่
กล่าวว่าจังไหน
หมู่จั่งบ่กล้าด่าหนูหั้นติหมู่จั่งบ่กล้าว่าให้หนู หมู่ก็สิอยากลอกนำหนูเดะบาดถ้าหมู่เฮ็ดบ่เป็นหมู่ก็อยากถามหนูแม่นบ่ล่ะ หมู่ก็บ่กล้าร้ายให้หนูติบาด
บอกหมูที่มันดี หมูหมูหมูสอนเขียนหนังสือยังไปด่าหมู
หมู่ก็บ่มันก็บ่กล้าร้ายละบาดนี้หนูลูกถ้าถ้าหนูเรียนเก่งกว่ามันมันก็อยากมาเบิ่งนำหนูแม่นบ่ล่ะ หมายความว่ามันเฮ็ดบ่เป็นโดนัทให้เบิ่งนำแหน่มันก็สิว่าติบาด
พอเขาพอคัน
อือ
มันเขาบ่ทองหอนอนหัวพอพอก็บอกให้กินข้าวบ่พอ นี่เขาฝ่าวเขียนเขาว่าจะความจริงบ่พอ
อืม
เขาฝ่าวเขียนเลยบ่
เออ
พอว่าจังได๋มันเขียนสุด
พ่อก็ว่าโอ้เก่งจังเลยลูกพ่อคือเก่งแท้พ่อก็ว่าพ่อก็หอมแก้มพ่อ
อยู่กรุงเทพตัว
อืมอยู่กรุงเทพ
บ่แม่นอยู่นี่ตัวคุณ
อืม อยู่กรุงเทพนั่นติ หนูก็แฮ่หนูก็
ว่
อืม ตัวอิหยังล่ะเขียนเดี๋ยวนี้เขียนตัวหยัง
อ่านจ้ะชอชิงชอช้าง
หือ เขียนตัวอิหยังตอน เขียนชอช้างเด้ลูกตอน แม่นล่ะล่ะชอช้างนั่นน่ะ
นั่นพอเลยสองครูครูยังว่าโดนัทเขียนสวยเว้ยคุณยังว่า
อืม
น่าได้ครูว่าเขียนสวย นี่นะนานี่เอียเอียมุกละเขียนข้อข้อข้อคือข่วยนี่เออแม่เพิ่นเขียน
อืม
ว่าแตะมือ
เอาเขียน เขียนให้มันตัวซ้ำๆกันอย่ามีตัวน้อยตัวใหญ่เด้อได้ยินบ่อืมเขียนให้มันตัวซ้ำกัน
นี่พอ
เอาเขียน เร็วๆเถอะมันเดึก
เขาเขาเขียนผิด
อืม
เขียนผิด
บ่เป็นหยังหรอกครูตรวจผ่านไปแล้วล่ะ <laughs> ครูนั่นที่เขียนผิด
เขียนผิดเนี่ย
ที่จริงครูต้องเขียนจอจานในลูกนี่แม่นบ่บานครูมาเขียนชอจริงครูเขียนผิดลูก บานนี้ชอจริงอยู่นี่บานแม่นละล่ะลูก ที่จริงครูเขียนผิดนี่นี่ที่จริงต้องเป็นจอจานจอจานจอจานแม่นบ่ล่ะ
บ่แม่น
แม่นอย่าเถียงพอนี่ชอจริงมันอยู่หน้านี่จอจานอยู่หน้านี่
บ่แม่นอันครูเขียนแต่หน้านี่เบิ่งที่ที่สอเขากุดเบิ่งที่สอครู
ครูแม่นบ่เขียนนี่
บ่ค่ะ
โอ้หนูเขียนผิดตัวนี้เห็นบ่ลูก สามตัวนี่เนาะหนูเขียนผิดสามตัวนี่เนาะ หนูก็ลบสามตัวนี่ออกเลยลูกเขียนจอจานนี่แล้ววะ ปานนี่ครูก็ยังเขียนถือไข่อยู่เด้ <laughs> อ้าวเขียนหน้าไม้ไปลูกเขียนหน้าการบ้าน
ครูครูว่าอันไผบ่บ่เอามาตรวจครูสิตี
บ่
ถ้ามาเขียนผมเอ๊ะ นั่นน่ะค่ะ พอพ่อถ่ายรูปเขาลงไปนี่
อืม พอถ่ายไว้แต่เบิ่งหม่องทำงานพอเวลาพอกินฮอดพอก็เอาออกมาเบิ่ง
โอ้อีอีหลาพ่อเขียนหนังสือเก่งเว้ยพ่อก็จังซี่
อืม
แน่
เออนั่นล่ะไล่ไปไล่ไปเลยลูกแท่งทั้งก้นอีกแท่งทั้งก้นไปเรื่อยๆ อืมนั่นล่ะเอาตัวนั้นเขียน นี่เอาตัวนี้เขียน
เก็บไว้ให้มันแน่นนี่บ่พอ
อืม
มันบ่เสีย
อืม ลบมีหยังอีก
อืมบ่ตรง โคตรตรง
ก็เบิ่งดีๆที่จังเขียนอย่า มันจังบ่ได้ลบดู อืม เอาเขียน เขียนดีๆลูกเขียนดีๆเฮ็ดดีๆมันจั่งเขียนงามมันจั่งติดเป็นนิสัยเขียนดีๆโอ้โหแล้วเนาะเขียนตั้งใจเขียนสิแหละมันงามๆ
ใช่ไหม เขามาเขียนนะ
เขียนไป
ขณะเขาใครเขายังเขียนน่ะนี่ ขอใครน่ะคู่เขียนหลายหนาแห้งก็เลยเป็นอย่าง พอหนึ่งขอขวดเขางามนี่ปะ
งามอยู่ เอาเขียนเอา เขียนให้ดี ตั้งใจเขียนอย่าไปเขียนอันนี้
มันได้ลบอีกเจ็บไป
ก็นั่นล่ะก็เขียนให้ดีจังจังบ่ได้ลบ
ลบ
ลบอิหยังล่ะ
ก็ตั้งใจเขียนอยู่นี่ล่ะ
อย่าเฮ็ดเล่นนี่ล่ะ
ให้นอนที่เห็นดิ หนังสือคักๆเป็น
ถ้าครูให้การบ้านมากลับจากโรงเรียนให้เฮ็ดเลยลูก ก่อนก่อนสิไปเล่นได้ยินบ่ให้ฟ้าวเฮ็ดภายในมื้อนั้น ให้ฟ้าวเฮ็ดให้ฟ้าวให้ฟ้าวเฮ็ดภายในมื้อนั้นเลยเลิกเรียนมาให้เฮ็ดเลย ถ้าเลิกเรียนมาเฮ็ด
พ่ออัน
หือ
พ่อพ่อพ่อตอนพ่อเป็นเด็กหน่อยอัน ปู่ปู่ย่าสอนพ่อบ่พ่อ
อืมสอนพ่อคือกัน
พ่อพ่อก็ฟ้าวเขียนค่อยไปเล่นบ่พ่อ
แม่น
พ่อเขียนเขียน
อืมเฮ็ดให้มันแล้ว
บ่
อืมการบ้านต้องเฮ็ดให้มันแล้ว มันเป็นหน้าที่ของเจ้าของได้ยินบ่
พ่ออัน บอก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 นั่นแค่ขลอดตัวเขียนทั้งมัน
บ่
อืมอันมันมันมันยังเท่านี้มันยังมาเขียนอยู่เลย
อืม นี่หัวมันเฮ็ดให้มันมนๆโค้งๆไปแนวนี้ลูก
ใครเขียนกัน
โค้งๆไปจั่งซี้หน่อยหนึ่ง เอาเขียนพ่อสิพาไปอาบน้ำ อืมนั่นล่ะเอองามงามลูกงาม เออตัวนี้งามลูก เอองามงามลูกหลางามแบบนี้งาม อ้าวเหลือสองแถวน้อยๆเออนั่นล่ะงามแล้วลูก
ถ้าสิเขียนแบบ ฮะ
หือ
บ่แม่น
แม่นแล้วนั่นล่ะถูกแล้วตัวนั้น ถูกแล้วตัวนั้น
อืมขอโทษเนี่ยนี่ได้
อืมมันก็ถูกแล้วตัว
ไปเขียน
นี่บ่แนวนี้บ่อืมเออนี่ล่ะลูกงามงาม อืม
พอคันคันเอาเขาซีกันมันบ่ถือ
อืมมันบ่งาม มันก็ถืออยู่ลูกมันหั้งบ่งาม อืมแนวนี้งามลูก
อืม
เออ งามงามลูกหลางาม
สุดงามเขา
เออ แบบนี้งามดีว่ะ
มันเขาบ่อยากเขียนออกไปให้คุณครูเบิ่ง
อืม
เขียนออกไปโดดบ่
อืม อืม แบบนี้งามลูกหลา เป็นหยังอ่ะ ลบอิหยังล่ะอีก ลบซ่าๆหนังสือสิขาด ลบซ่าๆสมุดสิขาด
บอกว่าหมูเห็นหนังสือค่ะคือครูตีบ่แม่นหนังสืออันแบบนี้ได้หนังสือสอบ
บ่ ครูตีเลยบ่ ครูว่าจั่งใดล่ะ
มันยิ่งไม่มีสมุดดิอย่าทำขาดถึงวะ
ครูใดว่า
บอกบอกว่าหมอมันมันอยากให้อันครูเอาให้มันใหม่
บ่
เลยค่ะ
ครูตีเลยบ่ ตีจักเทื่อ โอ้
ครู่ครู่มาสู่อย่างนี้เปี้ยเปี้ยโหลดเลย
บ่
ก็เอ้ยก็ไก่
อ่ะเฝ้าเขียนใกล้แล้ว
ข้อไข่ข้อหัวข้อข้อหัวข้อคนนึงจ้ะคนละข้างน้อยใหญ่ไหมบ้าคนละข้างน้อยใหญ่ไหมบ้างูตัวยาวมาจ้ะจ้ะจ้ะเชื่อจริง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 
พ่อสิพาไปอาบน้ำเด้อ พ่อเปิดน้ำไว้ อืม งามไม่เขียนอันนี้งามงาม
เพราะครูว่าใครเขียนมากครูสิให้อันไปเที่ยวน้ำ
บ่ อ้าวเขียนให้มันคือหมู่นี่ติล่ะตัวสุดท้าย มันเป็นขอไข่เลยเนี่ยนะ
ตรวจเบิ่งพอเช็คเบิ่งเด้อสมุดพอเป็นคุณครู
อืม อืม
ตัวใดบ่ถือก็บอกเขาเลยพอ
จ้า
เสร็จแล้วค่ะ
ตรวจดูนะ ตรวจดูนะ เด็กหญิงนัชนันนะ วันนี้ให้คัดคัดตัวชอช้างนะคะ คัดตัวชอช้าง
ง่ายมันผู้หญิงมันผู้ชายกับเธอบ่นี่
คัดตัวชอช้างนะครับ โอเค ถูกต้องเอาเก็บได้แล้วครับ
มันสิโตแล้วบัดนี้
อืม เก็บได้ลูก ไปอาบน้ำเร็ว มืดแล้วเร็วเร็ว
พอแล้วเขาเขาเช็คหมองนี้ผู้ใดเขียนเขา
พ่อพ่อลูกเร็ว ไปอาบน้ำ